ทุกคนจะเล่าให้ฟัง วันนี้ไปพัทยามาใช่ปะก็ไปกับแม่ตามที่ลงคลิปไปเมื่อกลางวันเลย ไปกับแม่กับลูก แล้วจะบอกว่าพัทยาเนี่ยนะ ไปมาไม่รู้กี่สิบยี่สิบรอบสามสิบรอบ คือสี่สิบห้าสิบแปดสิบรอบอะก็ปกติก็ขับมอเตอร์เวย์ตลอดเพราะว่าบ้านอยู่คลองหกธัญญะใช่ไหม ก็กลับมอเตอร์เวย์แล้วก็กลับบ้าน ตลอด แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ อยู่ๆโทรศัพท์ GPS ค่ะ มันขึ้นว่าถ้าไปทางฉะเชิงเทราเวลาจะเร็วขึ้น ยี่สิบ นาที ไอ GPS ขึ้นน่ะไม่แปลก แต่กูอะนึกอะไร เลี้ยวไปทางฉะเชิงเทราทั้งที่รู้ว่ามันทางก็ไม่ดีหนึ่ง แล้วมันก็จะต้องซอกแซกสอง แล้วไปทำไม งงตัวเองมาก แต่สรุปสุดท้ายกูก็ไป ไปตามทางที่ GPS ขึ้นมาให้ พอไปเสร็จปุ๊บขับไปกับแม่สองคน มันขึ้นว่าอีก หกสิบหก โลถึงบ้านเรา เราก็แบบเออแม่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งไว้ถึงบ้านก็ขับกันไปชิวๆเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆหนึ่งเลยทางแย่ สองยิ่งขับทางยิ่งเล็ก เล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆ สามยิ่งขับรถยิ่งถนนยิ่งไม่มีรถ กูก็งงเลย ก็ขับไปจนถึงเท่าไหร่รู้ไหมทุกคน สี่โลสุดท้ายจะถึงบ้าน อีกสี่โลถึงบ้าน ก็เลยแบบแม่ นี่มันอีกสี่โลจะถึงบ้านเรานะ ชนนหลับ ชนนหลับอยู่คาตักยายเลย ก็เลยหันไปคุยกับแม่ แม่ อีกสี่โลจะถึงบ้านเรานะ แต่นี่มันไม่มีภาพที่แบบว่าเหมือนบ้านเราเลยนะ นี่มันไม่ใช่ละแวกบ้านเราเลยนะ นี่มันคือที่ไหน ก็เลยไปหยิบโทรศัพท์ที่เปิดแมปขึ้นมาจ้า ปรากฏว่ามันขึ้นที่ไหนรู้ไหมคะ นครนายก บ้านกูอยู่คลองหก กูไปนครนายกทำไมก่อน อันนี้ก็คือ ควายเลย ไม่มีวัวผสม สุดท้ายเปิดแมปกลับบ้านอีกห้าสิบกว่าโล คือจริงๆแล้วมันแปลก มันแปลกตั้งแต่ไหนรู้ป่ะ คือเรามั่นใจมากว่าเราเปิดแมปกลับบ้าน สุดท้ายแล้วมันไปโผล่นครนายกได้ยังไง หนึ่ง สอง ทางทำไมถึงเป็นอย่างนั้น สาม มันคือเป็นเพราะอะไร แม่ย่านางไม่ได้ไหว้ รถเพิ่งออกมาใหม่ GPS เอ๋อ โทรศัพท์พัง
ฮัลโหล
ผีหลอก หรืออะไร คือตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ยัง
งงไปหมด สับสนไปหมด
รถเยอะมาก
แต่สุดท้ายน่ากลัวมาก แต่ก็กลับถึงบ้านโดยปลอดภัย แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นในวันนี้ แปลกแต่ แต่กลับถึงบ้าน จริงๆเราควรจะถึงบ้านตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่าๆ สรุปสุดท้ายเราถึงบ้านประมาณเกือบสามทุ่มแม่ เป็นไปได้ยังไง ไปหลงอยู่ในป่า เข้าคลอง กับแม่สองคน กับลูกอีกคนนึง แล้วบรรยากาศวังเวงไม่มีรถ นี่นึกแล้วยังกลัวอยู่เลยนะ ยังขนหัวลุกอยู่เลยนะ ตอนที่รู้ว่าแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่บ้านเราอะ หันมองหน้ากันเลิกลักเลยนะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นวะ แต่ก็เออ กลับมาถึงบ้าน ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว แล้วก็จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องเดินทางไปเกาหลี วันนี้นะไม่ได้ไลฟ์นะส่วน
กินยา
กดหยุดเลย
เอ่อ
กินไปละ
เซรั่มกันแดดสั่งที่หน้าโปรไฟล์ได้ปกติเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้
กินก่อนไม่เป็นไรหรอก
เอา